ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมที่อยู่รอดในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าเป็นการหักปากกาเซียนตั้งแต่ต้นฤดูกาลโดยทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาอย่างนครราชสีมา เอฟ ซี สระบุรี เอฟ ซี และราชนาวี เอฟ ซี ต่างเร่งทำผลงานให้ทีมนั้นอยู่รอดต่อไป และทีมที่ต้องตกชั้นไปแบบพลิกความคาดหมายอย่างการท่าเรือและ บี ซี เทโรศาสนะต้องลงไปเริ่มกันใหม่ที่ดิวิชั่นหนึ่งยามาฮ่าลีกวันในปีหน้า ราชนาวีในเกมสุดท้ายที่สามารถเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งส่งผลให้ทีมนั้นยังได้ไปต่อในลีกสูงสุดของประเทศ ถึงแม้ว่าจะมีสามสิบห้าคะแนนเท่ากับสระบุรีและ บี ซี เทโรแต่จากการวัดผลแบบมินิลีกนั้นทำให้ทีมทหารน้ำยังมีดีพอที่จะรอดตกชั้นอย่างแน่นอน ผลงานของราชนาวีตั้งแต่สเตฟานโน คูกูล่าเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมก็เป็นไปในทางที่ดีและส่งผลให้ทีมนั้นยังมีความหวังถึงแม้ว่าจะลุ้นกันถึงเกมสุดท้ายและเจ้าตัวก็ไม่ทำให้แฟนบอลและสโมสรผิดหวังโดยการพาราชนาวีรอดตกชั้นได้นั่นก็ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับเหล่าสาวกราชนาวีและประธานสโมสรอีกด้วย
ครับวันนี้เองนะครับก็ต้องขอบคุณ ตัวนักกีฬานะครับที่มีความมุ่งมั่นในการทำให้ทีมชนะอาร์มี่ได้นะครับ ผมก็เชื่อมั่นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จริง ๆ แล้ววันนี้ขึ้นไปกราบกรมหลวงชุมพร ไปกราบหลวงหลวงปู่อีนะครับไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับขอให้เป็นพลังกายและพลังใจให้กับนักกีฬาของเรานะครับ สุดท้ายแล้วนักกีฬาของเราก็ทำได้นะครับนำไป สองศูนย์ ก็ทีมอาร์มี่ก็เล่นได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเราอาจจะปิดเกมได้เร็วกว่านะครับ ก็เป็นผลให้เราได้ชนะ แล้วก็เมื่อสรุปแล้วนะครับจากตารางทั้งหมด ห้าหก ทีมแล้ว เราสามารถอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เป็นของขวัญสำหรับแฟนคลับครับ
หลังสิ้นเสียงนกหวีดทางสโมสรได้มีการอนุญาตให้แฟนบอลลงมาแสดงความยินดีเฉลิมฉลองกับนักเตะและทีมงานของทีม
เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ ตอนแรกนำอยู่ สองศูนย์ แล้ว แล้วมาโดนตีไข่แตก สองหนึ่ง ก็รู้สึกว่าแป้วๆอยู่ครับ แต่พอจบเกมแล้วก็โอเคครับ สุดยอด ราชนาวียังอยู่ในไทยลีกครับ
จากนี้ต่อไป ราชนาวี เอฟ ซี จะมีการบ้านให้ทำเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วทีมทหารน้ำได้มีบทเรียนอันล้ำค่าและอุปสรรคมากมายที่ฟันฝ่ามาได้โดยจะต้องเริ่มกันที่ตัวผู้เล่นหน้าใหม่ว่าจะเสริมทัพได้ถูกจุดหรือไม่เพราะเนื่องจากตัวหลักกว่าครึ่งทีมที่พาทีมรอดตกชั้นได้ล้วนเป็นสัญญายืมตัวเท่านั้น รวมไปถึงงบประมาณก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องทุ่มซื้อนักเตะที่แข็งแกร่งกว่าเดิม สิ่งสุดท้ายของทีมที่จะตัดสินใจต่อสัญญากับเฮดโค้ชอย่างเตโก้หลังจากที่เจ้าตัวหมดสัญญาแต่ก็ต้องติดตามกันว่าทีมจากกองทัพอย่างราชนาวีจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ตามที่วางไว้หรือไม่